พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตทหารกล้าที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะเวลา สิบห้านาฬิกาที่วัดพรหมพิทักษ์วนารามหมู่ที่เก้าตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่จ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตตำแหน่ง พล ตำแหน่งพลขับรถสายพานหมู่เครื่องยิงลูกระเบิดหมวดทหารมาลาดตระเวนกองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วกองทัพภาคที่สองที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ที่ฐานปฏิบัติการป้องไทยพื้นที่ช่องบกบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาโดยมีพลเอกชัยพฤกษ์ดวงประภัสเสนาธิการทหารบกนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอัศสิทธิ์ สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนายนฤชาโคสาศิวิไลอธิบดีกรมการปกครองพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองนายชัชวาลเบญจศิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการและกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมสดุดีวีรกรรมและกะไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากค่ะโอกาสนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี และกะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพิ่นเป็นประธานในการวางผ้าไตรพระราชทานนำค่ะในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์การพระราชทานนามหลวงและกะพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษยังความปลื้มปิติและกะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้อย่างหาที่สุดบ่ได้ค่ะจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตเป็นนักรบที่ปฏิบัติการรบโดยความกล้าหาญเสียสละจนเป็นที่ยอมรับจากผู้บังคับบัญชาโดยเฉพาะเหตุการณ์รบพื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเพิ่นสำเร็จหลักสูตรนายสิบชั้นต้นเหล่าทหารมาจากโรงเรียนทหารมาศูนย์การทหารมาจังหวัดสระบุรีปฏิบัติราชการชายแดนตามแผนรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรฝ่ายกิจการมวลชนและกะสารนิเทศจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบและกะปฏิบัติราชการชายแดนตามแผนป้องกันประเทศกองทัพภาคที่สอง อาร์ ดี เอฟ จนถึงปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่สิริอายุรวม สามสิบเอ็ด ปี หก เดือน ยี่สิบสอง มื้อทั้งนี้กองทัพบกได้ดำเนินการปูนบำเหน็จความชอบเป็นกรณีพิเศษ เจ็ด ชั้น เพื่อเชิดชูเกียรติแห่งความเสียสละ และก็ยังมอบเงินพระราชทาน เงินสินไหมทดแทนภัยสงคราม ประกันชีวิตกองทัพบก เงินซอยเหลือ และก็บำเหน็จตกทอดให้กับทายาทกำหนดการในวันนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา เจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทาน พระราชทานผ้าไตร และกะภัตตาหาร สามหาบ ในการเก็บอัฐิจ่าสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตนำค่ะ